สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทั้งใหม่และเก่ากันทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมครูเอ็มนะครับ อาจารย์สุรศักดิ์เชิดฉายร้านเอ็มอิเล็กทรอนิกส์ตำบลด่านทับโกอำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี วันนี้นะครับผมก็จะมีอะไรแปลกๆ <laughs> แปลกจากคลิปอื่นๆนะครับ มันก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะครับ คือส่วนใหญ่คลิปที่จะลงจะเป็นงาน modify งานประกอบนะครับ มันไม่ใช่งานอะไรแบบงานผลิตอ่ะเช่นผลิตอะไรนะตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ ตู้ลำโพงกลางแจ้ง แล้วก็ผลิต power amp อ่ะส่วนงานโมก็จะเป็น modify power amp ที่ลูกค้าส่งเข้ามา แล้วก็ modify ตู้บลูทูธที่ลูกค้าส่งเข้ามา อะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์นะครับ จะเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้คอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ คอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ก็มันก็แค่มีลง Windows ซ่อมฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นิดหน่อย ไม่ค่อยได้ลง YouTube ไม่ค่อยได้ลงให้ดูกันนะครับ เพราะว่ามันมีหลาย ๆ ร้านคือผมไม่ค่อยอยากจะลงนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปเหมือนขายสินค้านะ <laughs> เหมือนขายของอะไรประมาณนี้นะเป็นของจากทางร้านนะครับ ก็มีเยอะนะครับ มีหลายอย่างที่มันแปลกตานะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ทำอ่ะไม่ได้ทำคลิปเพื่อขายนะครับ คือลูกค้ามาผมก็เสนอตรงหน้าร้านเลยหรือว่าอะไรยังไงก็ให้เขาไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นของแถมติดตู้ติด power อะไรประมาณนี้นะครับ มันมีเยอะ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 พอสมควรนะครับ ก็ค่อยว่ากันนะ วันนี้หยิบยกมาหนึ่งอย่างครับ คือลูกค้าบอกอาจารย์เอ็ม ขายเถอะ เชื่อผมขายเถอะ <laughs> นะครับ ดีกว่านะครับ คือ มันสำหรับคนที่ไม่เป็นอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูตรงนี้นะ อธิบายก่อนนะครับ ก็อธิบายเรื่องงานก่อน งานที่ทำนะครับจะเป็นงาน modify หลักๆเลย modify จะเป็นงานซ่อมแล้วก็ modify คือซ่อมด้วย modify ด้วยนะครับโปรเจคเตอร์ยังโมมาแล้ว <laughs> นะที่ถ้าจริงๆถามว่าตรงๆนะทำทุกอย่างแหละนะครับตู้ชงตู้เชื่อมทีวีอะไรทำทุกอย่างแหละ นะทำทุกอย่างแหละ แต่คือว่าในคลิปวิดีโอที่ผมจะลงใน YouTube เนี่ย ผมจะ fix เป็นบางอย่างไว้ เพื่อแบบ เพื่อจะ <laughs> มันจะไม่หนักตัวเองเนาะตัวเองมันแบกหามมันไม่ไหวหรอกนะครับ เอ๊ะลูกหมาจะตกจากตู้ไหมเกือบตกนะครับ <laughs> อ๋อนึกว่าตกไปแล้ว นะครับ อ่ะ นะครับ งาน modify เนี่ยเยอะแยะเป็น modify power modify โอ้งานยากทำสากกระเบือเรือรบอะนะครับ งานผลิตก็เยอะนะครับ จะเป็นแอมรถแห่โฆษณาหาเสียง ตู้ลำโพง นะครับนะ power amp นะครับโอ้ งานอะไรงานอะไรวะ งาน ICT งานอะไรวะ งาน DIY อะไรประมาณนี้เยอะแยะ นะครับ ลูกค้าก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าอาจารย์เอ็มทำอะไรบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือ ทำช่างอิเล็กทรอนิกส์ทำทุกอย่างแหละ แต่จะเลือกบางอย่างที่แบบว่า มันช้าแล้วก็ มันคือยังไง มันมีหลายหลายหลายอย่างนะ ถ้าคิดง่ายๆก็คือ1กำไรน้อยอะไรประมาณเนี้ย2ไม่คุ้มค่าการซื้อใหม่อะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันทำช่างอิเล็กทรอนิกส์มันทำได้หลายอย่างอะทุกอย่างแต่เขาจะทำไม่ทำก็อยู่ที่เขา นะครับเหมือนผมอะแต่ผมทำทุกอย่างอะดูสภาพตอนนี้นี่โทรมแล้วนะครับมัวทำงานนะก็หลักๆเลยของผมงานโมแม่งเยอะที่สุดแล้วนะครับ งานโมนะครับโม power โมไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะครับ เยอะนะครับ งานผลิตก็ส่วนใหญ่ก็มีตู้ลำโพง power amp หลักๆเลยนะครับ แล้วก็หน้าร้านมีเยอะแยะจิปาถะนู่นนี่นั่น <laughs> โอเค เมามอยหัวคลิปได้ประมาณ3 นาที ดีใจละ ยาวหน่อยนึง <laughs> คนดูจะได้แบบไอ้เฮียนี่มันอะไรมากมายเนี่ยไอ้นี่มันคุยโม เนี่ยเห็นปะ แน่นอนอยู่แล้วอ้าว เห็นสายไหมเห็นสายดิอยากรู้ดินะอยากรู้โอ้โห อ้าว นี่ จริงๆก็ไม่อยากจะเอา <laughs> มาลงนะ แต่มันเล้าเหลือเกินคือลูกค้าแล้วก็ FC เนี่ยเล้าว่าอาจารย์ ลง YouTube เถอะ เชื่อผม เดี๋ยวคนขายดีแน่ เอ้ยไม่เดี๋ยวขายดีแน่ คนสั่งเยอะแน่นะครับ เนี่ย นะครับ <laughs> เนี่ยคิดเป็นคนหัวเทียนเลยดิ <laughs> มันเหมือนอะไรสักอย่างนะครับ มันแปลกๆตานะครับ มีป้อมป้อมป้อมอยู่ตรงกลาง <laughs> อ้าวโอเคนะเข้าเรื่องนะครับ จริงๆแล้วมันก็ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายหรอกมันก็คือ C นะครับ ที่เขาเรียกกันในวงการเครื่องเสียงเขาเรียก C C ย่อมาจากอะไร capacitor นะครับนะ capacitor คือ ไม่เจาะลึกไม่เจาะลึกเดี๋ยวมันยาวนะจะให้เจาะไป ปุ๊บหลุมนะมันยาวนะครับ เรียกในกลุ่มแบบ ผู้เกิดใหม่ <laughs> ผู้ต่อใหม่ แล้วก็กลุ่มเครื่องไฟอะไรเนี่ยก็คือ C นะที่เรียกว่า C เสียงแหลม C เสียงกลาง อะไรประมาณเนี้ย C จริงๆก็คือ capacitor นะครับคือตัวเก็บประจุนะครับนะเก็บประจุชนิดหนึ่งนะครับเอาเท่านี้พอนะ <laughs> อ่ะ ของผมก็มีอยู่3 C ด้วยกัน <laughs> นะครับ นะมี capacitor อยู่3ตัว นะครับ3ตัว3แบบนะครับพูดอย่างนี้ถ้าพูด capacitor ไอ้ห่าคนธรรมดาจะรู้ไหมว่าเนี่ยพูด C ละง่ายดีนะครับนะพูด C ไปนะครับอ่ะอันเนี้ยที่ยกมาให้ดูเนี่ยคือ C เสียงแหลมนะครับเสียงแหลมตัวนี้เป็น C ค่า 2.2 ไมโครฟารัดนะครับ 2.2 ไมโคร นะครับ250 โวลต์นะครับโอ้ยยากมากเลยนะพูดแม่งยากมากเลย <laughs> มันมีเยอะนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือตัวเหลืองๆนั่นแหละ เหลืองๆแบบสั้นๆอ่ะ มันก็มีไฟ 50 ไฟ 100 นะครับ ไฟ 210 แล้วก็ไฟ 400 แล้วแต่นะ แต่ส่วนใหญ่หลักๆ ก็คือพื้นฐานที่ว่าขายตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ จะเป็น ค่าเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ไฟจะเป็นอยู่ช่วงประมาณ 100 ถึง 250 แล้วก็ 50 100 แล้วก็ 250 50 ก็ตัวนิดนึงประมาณเนี้ยสำหรับพวกเครื่องเสียงในบ้านเล็กๆนะครับ จะเป็นตู้ดอก 4 นิ้ว ดอก 6 นิ้ว ประมาณเนี้ย4ตัวเล็กๆนะครับแล้วจะเป็น 2.2 ไมโครนะครับ ถ้าเป็นเสียงแหลมนะเสียงแหลมที่เจอก็มี 4.7 นะ ที่ขายกันดีทำกันดีสุดก็คือ 4.7 ไมโคร 50 โวลต์ คือตัวเล็กสำหรับเครื่องเสียงบ้าน 4.7 3.3 2.2 1.8 แล้วก็ 1.5 อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็อยู่ค่าประมาณเนี้ยนะครับ แต่ว่าไฟของที่ซีมรับได้อยู่ที่ 50 โวลต์ 100 โวลต์ แล้วก็ 250 โวลต์นะครับนะ แต่ที่ผมหยิบยกมาเนี้ยที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็คือ ผมยกสำหรับของเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับนะในบ้านใช้งานไหมได้นะครับ ในบ้านได้ แต่ตู้บลูทูธนะ ไม่เหมาะนะครับ มันใหญ่เกินนะครับ ตู้บลูทูธก็ต้องตัวเล็กกว่านี้นะครับนะแต่จริงๆมันใช้งานได้นะครับ แต่ว่ามัน ก็ใหญ่อะคิดเอากันดอกลำโพงน้อยหนึ่งอะนี่มันใหญ่มันห้อยตุ้ติ้วมันตุ้ติ้วนะครับนะสั่งได้นะครับ สั่งได้ใครสนใจจะให้ผมทำสาย C นะครับนะสาย C นะครับ ตั้งชื่อมาเลยสาย C บอกได้นะครับ จะเอาเสียงอะไรเสียงแหลม เสียงกลางแล้วก็ฮอนนะครับ ได้หมดผมทำอยู่ 3 อย่างนะ อันที่ผมหยิบยกมาเนี่ยคือของเสียงแหลมนะครับ แล้วก็อันนี้ของกลางกระดาษนะครับ นี่อันนี้ของกลางกระดาษนะครับ สั่งเยอะมากนะครับ ลูกค้าสั่งเยอะมากนะครับ นี่อันนี้ของกลางกระดาษนะครับ แล้วก็มีฮอนนะครับฮอนก็คือถามว่าทำไมผมต้องเรียกว่ากลางกระดาษแล้วก็ฮอนนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ กลางกระดาษมันต้องแบบแนวดนตรีใช่ไหมติดโป๊ะติดโป๊ะติดเบสหน่อยนะครับฮอนก็ต้องแบบห้าวๆอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมีค่าของผมเองนะครับนะค่าของผมเองสำหรับที่ ผม ทำใช้เองนะครับ แล้วก็ลูกค้าถูกใจนะครับ ค่าผมเองผมบอกไว้เลยค่าผมแต่ผมไม่บอกค่าเท่าไหร่นะครับ ไปค้นแค่เอาเองนะครับนะ เสียงแหลมนะครับนะ ก็ลูกค้าบอกได้เลยว่าอาจารย์ ต้องการเสียงแบบไหนแหลมแบบแหลมหยาบนะแหลมใสนะครับ เดี๋ยวผมหาค่าให้นะครับนะส่วนใหญ่ที่ ใครเรียกว่าลูกเรียกเหรออ๋อนึกว่าลูกเรียกนะครับ เสียงแหลมที่ผมใช้อยู่ตั้งแต่ 1.5 ถึง 3.3 ช่วงเนี้ย ช่วง 1.5 ไมโครถึง 3.3 ไมโครนะครับเสียงแหลมผมใช้ผมจะเลือกแบบนี้ แต่ผมจะวินิจฉัย <laughs> นะวินิจฉัยคือว่า ลูกค้าเนี่ยต้องการแนวไหนอะไรยังไงยังไงต้องการแบบไหนยังไงแล้วก็ดูดอกลำโพงด้วยว่าไอ้ดอกลำโพงเสียงแหลมตัวนั้นอ่ะมันมาแบบไหนอะไรไง แล้วผมก็จะจัดซีค่านั้นไปให้เพื่อให้มันโอเคที่สุดนะครับ ให้มันดังดีที่สุดนะครับนะ ง่ายๆก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อว่าสาย C นะครับ มีคำถามว่าแล้วมึงจะทำทำไมไอ้สาย C เนี่ยกูเอา C ไปจ้ำตูดลำโพงก็จบเนี่ยสมมติว่าลำโพงไงเสียงกลางเนี่ยเสียงกลางกูเอาไป C ไปใส่กูก็จบแล้วจะทำสายทำไมอะไรเงี้ยกูก็ทำเป็นกูไม่ซื้อของมึงหรอก ประมาณเนี้ยนะครับขอโทษนะที่หยาบก็แบบบ้านๆนะบ้านๆนะก็คือ คิด ให้โลกกว้างๆนะครับ ไอ้ทำเป็นมันก็มีไอ้ทำไม่เป็นนะอยากเป็นก็มีและไอ้ทำไม่เป็นเลยมันก็มีนะครับไอ้ทำไม่เป็นน่ะแต่อยากฟัง มีไอ้ทำไม่เป็นนะบอกว่าเป็นเนี่ยกูก็มีนะครับ เราพูดให้มันเป็นโลกกลมๆนะครับคือไอ้คนเป็นแล้วก็ พอไม่ต้องคุยกันคือคุณทำเองได้ไม่ต้องมาซื้อนะครับคุณต่อเองได้จบนะครับ อันเนี้ยสำหรับคนที่ไม่เป็นแล้วก็คนที่ต้องการสะดวกสบายนะครับนะคือบางอย่าง บางจุด นะครับ เราก็อาจจะต้องพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้แบบ ให้มันสำหรับคนที่มันเขาไม่เป็นอ่ะได้ทำเป็นนะครับนะ อ่ะ การทำงานการต่อมันก็ไม่ยากนะครับ <laughs> ง่ายๆสำหรับคนเป็นแล้วมันก็จบกันสำหรับคนไม่เป็นนะครับนะถ้าซื้อ C ตัวเหลืองมาเนี่ยมันจะมีคำถามต่ออย่างไรอนุกรมหรือก็ขนานอะไรประมาณนี้มันจะมีคำถามได้บ่อยมากอาจารย์ผมอยากใส่ C เสียงแหลมเนี่ยนะอาจารย์แนะนำค่าหน่อยC ตัวนี้ตัวนี้อ่ะผมแนะนำ 2.2 แล้วกันอ่ะ 1.8 แล้วกันอะไรประมาณนี้ลูกค้าเอาเท่านี้พอ สักดูแล้วเครื่องเสียงบ้านกำลังไม่สูงน้อยๆก็สัก50โวลต์ถึง100โวลต์ก็พอ แต่ถ้าดูกำลังสูงก็สัก250โวลต์นะครับอุ้ยมันโอ้กำลัง power เป็นพัน เอา400โวลต์ไปเลยโอ้ใหญ่เลย400โวลต์ตัวเดียวนะครับตัวโอ้ตัวเบลอเลยนี่ตัวเท่านี้เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ยถ้า400โวลต์ก็ตัวเท่าบ้องเนี่ย <laughs> 400โวลต์ตัวใหญ่นะครับแต่นี้ถ้า250ก็ตัวเล็กมาหน่อยนะครับนะก็ผมจะแนะนำตรงนั้นให้แต่มีคำถามแน่นอนว่าต่ออย่างไรนะครับ บางคนแบบเอ้ยกูต่อเป็น นะครับ ต่อเป็นต่อปุ๊บกลายเป็นว่าไอ้ที่ต่อผิดนะครับเนี่ยที่ประเด็นที่ผมทำไอ้สาย C ขึ้นมาเนี่ยก็ตรงนี้แหละนะครับ ก็คือ การต่อนะครับ สำหรับคนที่เป็นแล้วนะครับเราไม่พูดถึงสำหรับคนที่ไม่เป็นนะครับถ้าซื้อ C มาเองนะซื้อ C มาเองเนี่ยมันจะมาแบบไหนวะ หาให้ดูก่อน หาตัวอย่างให้ดูก่อน C ผมก็ไปใหม่หมดวะ ยกตัวอย่างสักอันดีๆแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ อันนี้โอเคนะครับ เนี่ย มี C ละ คำถามแรก คนทำแบบคนไม่เป็นนะจานต่อยังไง บางคนก็เฮ้ยมันน่าจะต่องี้มั้ง ลำโพงตัวอย่างในลำโพงนี่เสียงแหลมแล้วกันลำโพงเสียงแหลมบวกลบ บางคนต่อไงครับ บวก บวกแล้วก็อ้อมมาเอางี้ผมพับให้ดู นี่ นี่ต่องี้ เห็นปะนี่ต่องี้ โจ๊ะนี่ประมาณนี้ คือ อนุกรม เอ้ยขนาน นี่ขนานไปเลย ขนานแล้วเป็นไงอ่ะจานมันก็ขาดอ่ะ <laughs> จานก็ขาดอ่ะนี่ไง ที่ผมทำสายมาก็ตรงนี้ไง ก็เพราะว่านี่ไง ต่อไม่เป็น นะครับการต่อ C นะครับถ้าสำหรับ บุคคลที่ไม่อยากซื้อสายผมแล้วก็มี C แล้วมันก็ไม่ยากก็เรียกว่าอนุกรมไปนะครับ ขั้วลบ นี่ประมาณนี้นะครับ ผมหนีบมาเนี่ยนี่ ขั้วลบนะครับขั้วลบก็ยิงปื๊ดไปหาแท็บเลยไปหาแท็บไหนวะแท็บกูไปวางไว้ไหนวะเนี่ยอ่ะนี่แท็บนี่ แท็บดำแดงนะครับลบก็วิ่งปื๊ดนะครับไปหาแท็บเลยบวกก็วิ่งจากแท็บปื๊ดมา เข้า C แล้ว C ก็ไปเข้าลำโพงเสียงแหลม หรือลำโพงกลางนี่อันนี้บอกไว้สำหรับคนที่ไม่อยากจะซื้อสายผมนะครับบอกง่ายๆผมจริงๆผมก็ไม่อยากจะขายแต่มันมีเล้าไง จ <laughs> ริงๆผมก็ทำขึ้นมาเพื่อใส่ตู้ให้ลูกค้านี่แหละนะครับเพื่อความสบายความสะดวกสบายนะครับทำใส่ตู้ให้ลูกค้าก็ไม่อยากเอามาขายนะครับนะ ก็ส่วนใหญ่ก็คือผมก็จะบอกว่าพี่ต่ออนุกรมนะอนุกรมยังไงอาจารย์คู่บวกคู่ลบ บอกคู่บวกครับก็ง่ายๆ คู่ลบนะครับยิงตรงนะครับจากแท็บมาเลยเข้าลำโพงเสียงแหลมหรือว่าลำโพงกลางหรือว่าฮอนนะครับส่วนขั้วบวกนะครับก็วิ่งจากแท็บมานะครับวิ่งจากแท็บมาเข้า C แล้วก็ออกจาก C เนี่ยไปเข้าลำโพงจะเป็นเสียงแหลม เสียงฮอนแล้วก็กลางนะครับต่อเหมือนกันนะครับส่วนค่า C เนี่ยเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องดูว่าเราใช้ลำโพงชนิดไหนจะเป็นเสียงแหลมนะครับลำโพงเสียงกลางกระดาษหรือว่าฮอนนะครับก็กำหนดค่า C ให้มันสมดุลกันนะครับนะ อันนี้คือ สอนต่อเองนะครับไม่ต้องมาซื้อสายผม <laughs> แต่ไม่มีเล้าไงมีเล้าอ่ะ อันนี้สำหรับคนไม่เป็นนะถ้าคนไม่เป็นแล้วบางทีต่อปุ๊บประเด็นหนึ่งคือไอ้เนี่ย C เนี่ยขาเนี่ย มันเป็นขา แบบว่าขาแข็งๆอ่ะง่ายๆเลยบางทีต่อปุ๊บเนี่ย บางทียกตู้ไปยกตู้มาสะบัดขาดหรือหักนะครับ หักขาดหรือหักนะผมเลยนี่ไง ไอ้ตัวนี้ขึ้นมา เพื่อกันไม่ให้มันหักไม่ให้มันขาดเนี่ยบางทีเชื่อมไปเชื่อมมาหักขาดกุ้นหักมั่งนี่หักไปว่าหักนี่หักขาซีด้านในเลยปึ๊ดจบ กูเชื่อมไงวะซื้อสีใหม่นะครับ C ก็ตัว25ถึง30 40 50 60 70 80 100อันนี้ผมไม่รู้นะแล้วแต่ร้านขายนะครับ C นี่นะครับที่ผมมาก็ตัว25 30ประมาณนี้ที่ผมมานะแถวๆบ้านนะ มีหลายราคานะครับนะ แล้วก็ พูดถึง C พัดลมใช้ได้ไหม นะครับ C พัดลมได้นะครับ C พัดลมตัวดำอ่ะมันก็เหมือนกันอ่ะมาได้แต่ก็ดูค่าแล้วกันแต่ C พัดลมมันได้400โวลต์ไง แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม C พัดลมมันถูกทำไม C นี่มันแพงๆนะ ค่าเท่ากันเนี่ย 2.2 ไมโคร250โวลต์ผมไปซื้อ C พัดลมมา 2.2 ไมโคร250โวลต์ไอ้นุ่นตัวเบลอเลยสี่เหลี่ยมดำปึ๊ดเลยหาตัวอย่างให้ดูต้องมีตัวอย่างด้วยไม่มีตัวอย่างแบบไม่มัน นะ ตัวอย่างสีพัดลมเหรอวะ อันนี้ถูกเลยนี่สีพัดลมผมซื้อมาใส่พัดลมนะไม่ได้ซื้อมาใส่ลำโพงเสียงแหลมนะ นี่ สีพัดลม แล้วมันมีดำแดงมาพวกคิดว่าเอ้ยอ๋อดำต่อลบแดงต่อบวกไม่ใช่นะ อนุกรมเหมือนเดิมนะอย่าไปขนานนะอนุกรมเหมือนเดิมนะครับนะ C เนี่ยอนุกรมเหมือนเดิมจะมีแบบขาแบบเชื่อมกับขามีสายนะเนี่ยผมก็ยังงง2 อันนี้ 2.5 ไมโคร 450 โวลต์เลยนะแต่ตัว25 บาท อ่ะตัว25 บาทเองผมก็ยังงงแต่ไอเนี่ย ไอนี่แพงกว่า นี่ตก30 35มั้งเนี่ยจำไม่ได้นะแต่ก็แพงอยู่ผมซื้อมา แล้วก็มี C อย่างเป็น C ตัวสีแดงๆนะ C สีแดงนั่นก็ถูกตัว10 กว่าบาท นะ อุ้ย เกือบหงายหลังเลย อ่ะก็ผมไม่รู้เรื่องราคานะแต่พูดถึงว่า ไอ้ตัวเนี้ยแพงสุดนะครับแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้สองอย่างนั้นมันดีไม่ดีไอ้ซีตัวแดงๆ หาตัวอย่างให้ดูมันมีอยู่นะผมเคยเก็บไว้อยู่ เดี๋ยวนะอยู่ในเกะป่าวะ จะ ไหนว่าแดงๆอ้าวเจอเลยนี่ แดงๆนี่สีนี่ เนี่ย เนี่ย630 โวลต์เลยนะ630 โวลต์เลยนะเนี่ยตัวละ10 กว่าบาทผมซื้อมา10 กว่าบาทแต่ผมก็ ถามว่าเคยไปใส่ลำโพงเสียงแหลมไหมใส่นะ มันก็โอเคแต่ว่า แต่ผมก็ไม่รู้นะ แต่มันก็ไม่มีใครใช้อ่ะเนี่ยแต่ผมพูดง่ายๆเลย มันน่าจะเป็นการใช้งานเนี่ยเขาออกแบบมาใช้กับพวกภาคจ่ายไฟนะครับไม่ได้ออกแบบมาใช้กับลำโพงแบบอันนี้ส่วนไอซีตัวพัดลมดำๆนั้นก็ออกแบบมาใช้กับมอเตอร์พัดลมไง ค่าเท่ากันนะครับ 2.2 เท่ากันเนี่ยแต่ต่างที่ไฟไอ้นู่นไฟ400ไอ้นี่ไฟ630นะครับแต่ค่าเท่ากันเนี่ยเอามาใช้กับลำโพงเนี่ยแต่พูดง่ายเลยไอ้นี่เสียงดีกว่า <laughs> แต่ดีดูๆนะไอ้นี่เสียงดีกว่านะครับค่าเท่ากันแต่ต่างกันที่ไฟไอ้นู่น400 โวลต์ของพัดลมนะของพัดลมมันเก็บไว้สตาร์ทมอเตอร์นะครับของพัดลมมันโซสีดำอ่ะไว้สตาร์ทส่วนไอ้ตัวสีแดงเนี่ย มันอยู่ในพวกวงจร switching นะครับชุดภาคจ่ายไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ผมเคยเอาไปสลับใช้มันก็ใช้ได้นะเคยเอาไปสลับใช้ กับพวกพัดลมหรือสลับใช้อันเนี้ยมันก็ใช้ได้นะแต่ผมว่าเขาน่าจะออกแบบมา ให้ใช้งานเฉพาะโดยตรงนู้นนะ ผมเคยมาใช้กับลำโพงมันก็ดังนะมันก็โอเคแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรแต่ทางที่ดีนะ เอาที่เขาออกแบบมาใช้กับลำโพงโดยตรงดีกว่านะครับเนี่ยตัวเหลืองเนี่ยเขาออกแบบมาใช้กับลำโพงโดยตรงนะครับออกแบบมาใช้กับพวกเครื่องเสียงหรือลำโพงโดยตรงเลยแต่พวกนั้นนะเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้ไงแต่ผมก็อยากจะลองใช้เดี๋ยวไว้หลังผมมาลองให้ดูนะครับไว้หลังผมเอามาเทียบให้ดูว่า ของแท้ ที่เขาออกแบบมาใช้กับลำโพงโดยตรงกับ ตัวสีแดงเมื่อกี้ที่เขาออกแบบมาใช้กับชุดภาคจ่ายไฟนะครับผมจะมาใช้กับลำโพงจะเป็นอย่างไรนี่อะไรโดนมาเนี่ย ไม่เด็กเป็นรูโบเลย อ่ะแล้วก็ไอตัวของพัดลมนะครับที่เขาออกแบบไว้เก็บไว้สตาร์ทมอเตอร์เอามาลองใช้กับลำโพงดูนี่มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรอันนี้ผมก็ไม่รู้นะยังไม่ศึกษาดูนะครับแต่ที่รู้คือ ไอเนี่ยเขาออกแบบมาใช้กับลำโพงโดยตรงแล้วมันแพงที่สุดแหละพูดไปพูดมาได้เรื่องเงินแพงเนี่ย พูดให้เวลามันยาวหรือเปล่าอาจารย์เอ็ม อาจจะใช่นะครับ อ่ะ นะอีกรอบหนึ่งนะครับสาย C ตัวเนี้ยนะครับ นะสาย C เนี้ยผมทำมาทำเพื่อ ใช้การใช้งานแบบง่ายๆต่อง่ายก็คือผมทำเรียบร้อยแล้วลูกค้าเอาไปใช้ก็คือนี่เลย นี่หัวหาง ทางไหนก็ได้นะครับทางไหนก็ได้จะเป็นซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้ายนะครับ เอาไอ้ดำแดงเนี่ยไปต่อกับแท็บนี่ต่อกับแท็บ อ่ะดำเป็นลบแดงเป็นบวกนะครับนะตามสีเลยแดงดำนะครับ นะต่อแถบปั๊บส่วนอีกทางหนึ่งก็ไปต่อกับลำโพงนะครับลำโพงก็คือแดงลบเอ้ย <laughs> ไอหนึ่งเนี่ยตัดตูนเดียวไอหนึ่งนะ อ่ะแดงบวกดำลบนะครับดำลบแดงบวกนะครับกับลำโพงนะครับจะเป็นลำโพงเสียงแหลม ลำโพงตุ่นฮอนนะครับแล้วก็ลำโพงกลางกระดาษก็คือพวกลำโพง12นิ้วกลางกระดาษนะครับก็ง่ายๆสำหรับคนที่ไม่เป็น นะครับนะ ส่วนค่านี่ค่าของมัน ค่าความต้านทานมันก็คุยกันนะครับว่าอาจารย์ผมขอสั่งสาย C หน่อยครับผมใช้กระเสียงแหลมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอเคเดี๋ยวผมจัดสรรค่าไปให้เลยนะครับนะ ส่วน กลางกระดาษ นะครับกลางกระดาษก็มากลางกระดาษผมมีค่าผมเองนะครับกลางกระดาษก็มาว่า ต้องการค่าเท่าไหร่นะครับกลางกระดาษเนี่ยจะเป็น เอาติดเบสมากๆติดเบสน้อยๆชัดๆนะบอกมาเดี๋ยวผม คัดสรรจัดค่าให้นะครับ แล้วก็ฮอนนะครับฮอนก็บอกแล้วกันต้องการฮอนแบบไหนฮอนตัวเล็กตัวใหญ่เสียงเล็กเสียงใหญ่บอกมาแล้วกันเดี๋ยวผมจัดค่า สาย C ตัวนี้ให้เลยนะครับง่ายๆสาย C ตัวนี้จริงๆแล้ว ไม่อยากจะขายแต่มันเล้า <laughs> อ่ะขายก็ขายเส้นละ100นะครับเส้นละ100นะก็คุ้มไหมก็โอเคนะผมก็ได้กำไรอยู่นะครับมี C หนึ่งตัว C ตัวอะไร35 40 บาทละนะปะโอเคนะท่อหด ท่อหดแล้วก็สายไฟแล้วก็ค่าแรงการเชื่อมค่าบัตรกีตะกั่วค่านี่นี่นะแล้วก็ค่าขนส่งแยกนะจ๊ะนะครับขนส่งแยกนะแต่ขอเส้นละ100นะเส้น100ให้ผมได้ค่าขนมบ้างนะ แต่ถ้าอยากได้ถูกกว่านี้ก็ไปทำเองนะครับทำเองหรือว่าไปซื้อซีแบบเปล่าๆมาต่อเองนะครับแต่ถ้าอยากได้แบบง่ายๆก็เอาตัวนี้ไปนะครับ เส้นละ100นะครับ นะ จะเอาค่าเท่าไหร่บอกมานะครับง่ายๆโอ้โหขายของไม่เป็นครึ่งชั่วโมงเลย ขายของไปครึ่งชั่วโมงเลยเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะลง YouTube นะครับ มีอะไรก็กริ้งกลางมาแล้วกัน เบอร์โทรอยู่ด้านหน้าสุดเลย ลูดกลับไปด้านหน้าเลย มีเบอร์โทรอยู่นะครับ นะกริ้งกลางมาสั่งได้นะครับ สาย C เสียงแหลม สาย C เสียงกลางกระดาษ แล้วก็สาย C ฮอนนะครับ นะสั่งได้ ของเบสไม่มี เบสไม่ทำไม่ต้องมาถามเบสนะ โอเค วันนี้ <laughs> จบคลิปไปก่อนเท่านี้แล้วกัน ไม่มีแล้วไงนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณนะครับ FC แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ที่เสียสละเวลารับชมอันไร้สาระ อันคำพูดที่เมาส์มอยโม้ไปก็โม้มาโม้ไปก็โม้มา มันก็มีอยู่แค่จุดประเด็นก็คือ เท่านี้แหละนะคุยไปคุยมาให้มันยาวไงให้มันยาว เรียกเวลาเรียกเวลา <laughs> นาที <laughs> นะครับเอาทีนี้พอนะครับนะ มีอะไรก็กิ้งก้างมาแล้วกันโอเคครับวันนี้ผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เจฉายครับร้าน M Electronic นะครับตำบลด่านทับโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปไลฟ์สดลง Facebook นะครับก็ใครเข้าไปก็คอมเมนต์กันได้นะครับคลิปนี้จะลงอีกวันไหนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอเควันนี้ก็บ๊ายบายไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม